ความฝันครั้งสำคัญก่อนตรัสรู้ ภิกขุทั้งหลาย ความฝันครั้งสำคัญ5 อย่าง ได้ปรากฏแก่ตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ 5 อย่างคืออะไรบ้างเล่า คือ มหาปฐพีนี้เป็นที่นอนอันใหญ่ของตถาคต จอมเขาหิมวันเป็นหมอน มือข้างซ้ายพาดลงที่สมุทรด้านตะวันออก มือข้างขวาพาดลงที่สมุทรด้านตะวันตก เท้าทั้งสองหย่อนลงที่สมุทรด้านทักษิณ ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นมหาสุบินข้อที่หนึ่ง ได้มีแล้วแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ข้ออื่นอีก หญ้าคางอกขึ้นจากสะดือขึ้นไปสูงจดฟ้า ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นมหาสุบินข้อที่สอง ได้มีแล้วแก่ตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ข้ออื่นอีก หนอนทั้งหลายมีสีขาว หัวดำ คลานขึ้นมาตามเท้าจนถึงเข่า ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นมหาสุบินข้อที่สาม ได้มีแล้วแก่ตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ข้ออื่นอีก นกทั้งหลายสี่จำพวกมีสีต่างๆกัน มาแล้วจากทิศทั้งสี่ หมอบลงที่ใกล้เท้า แล้วกลายเป็นสีขาวหมด ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นมหาสุบินข้อที่สี่ ได้มีแล้วแก่ตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ข้ออื่นอีก ตถาคตได้เดินไปบนอุจจาระกองใหญ่เหมือนภูเขา อุจจาระมิได้เปื้อนเลย ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นมหาสุบินข้อที่ห้า ได้มีแล้วแก่ตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ภิกขุทั้งหลาย ข้อว่ามหาปฐพีนี้เป็นที่นอนใหญ่ของตถาคต จอมเขาหิมวันเป็นหมอน มือข้างซ้ายพาดลงที่สมุทรด้านตะวันออก มือข้างขวาพาดลงที่สมุทรด้านตะวันตก เท้าทั้งสองหย่อนลงในสมุทรด้านทักษิณนั้น เป็นมหาสุบินข้อที่หนึ่ง เพื่อให้รู้ข้อที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ข้อว่าหญ้าคางอกจากสะดือขึ้นไปสูงจดฟ้า นี้เป็นมหาสุบินข้อที่สอง เพื่อให้รู้ข้อที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอริยอัฏฐังคิกมรรคแล้วประกาศเพียงไรแก่มนุษย์และเทวดา ข้อว่าหนอนทั้งหลายมีสีขาวหัวดำคลานขึ้นมาตามเท้าจนถึงเข่านั้น เป็นมหาสุบินข้อที่สามเพื่อให้รู้ข้อที่คฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวเป็นอันมากจะพึงถึงตถาคตเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ข้อว่านกสี่จำพวกมีสีต่างๆกันมาจากทิศทั้งสี่ หมอบลงที่เท้าแล้วกลายเป็นสีขาวหมดนั้น เป็นมหาสุบินข้อที่สี่ เพื่อให้รู้ข้อที่วรรณะสี่จำพวกเหล่านี้คือกษัตริย์พราหมณ์เวทสูตร ได้ออกจากเรือนมาบวชในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว อย่างไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ย่อมทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติอันไม่มีอื่นยิ่งไปกว่าได้ ข้อว่าตถาคตเดินไปบนกองอุจจาระใหญ่เหมือนภูเขา อุจจาระไม่เปื้อนเลยนั้น เป็นมหาสุบินข้อที่ห้า เพื่อให้รู้ข้อที่ตถาคตเป็นผู้มีลาภในบริขารคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจยะเภสัชทั้งหลาย แต่ตถาคตไม่ติดจม ไม่หมกใจในลาภนั้น เมื่อบริโภคก็บริโภคด้วยความเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์ได้